โอเคครับกราบสวัสดีครับคนที่อยู่นอกโลกและนอกอวกาศทุกท่านนะอยู่กับช่อง PiethzRWS นะครับโอเควันนี้เรามาสุ่มหานิกะนะครับโอเค มาเปิดเลยครับใจร้อนมากครับเปิดมาเลย เปิดแล้วเปิดคลิปด้วยนะมา ครับโลแรกนะครับอันนี้คือโลแรกนะครับทุกคน เราจะได้อะไรนะ อ่ะมาดูกันก่อนนะครับ คือ โอเคมาแล้ว ได้ตัวอะไรครับโอ้โห ซันจิแล้ว โอเค มาเดี๋ยวไปอยู่ หน้าตู้นิกะกันก่อนนะครับ นี่นะ โลแรกนะทุกคนเรามีประมาณ เริ่มแรกเลยนะเรามี 1,110 เพชรนะตอนนี้ก็เหลือ 1,070 เพชรนั่นเองนะครับทุกคน ดูสิ เราจะได้ นิกะตอนเท่าไหร่นะไม่รู้จะพอหรือเปล่านะทุกคน อันนี้ผมกดนะทุกคน นี่บูทองด้วยนะบูทองมา ดูสิจะได้อะไรบ้างได้รีเจนก็ถือว่ายังโอเคอะ โอ้โหแต่ตัวธรรมดานี่ไม่เอานะครับทุกคน แม่งไม่คุ้มเลย คือตัวนี้ก็เล่นไม่ได้ซับก็ซับไม่ได้ โอ้โห มาต่อไปครับ โอเคถือว่าดีนะทุกคน ถือว่าดี แต่ก็ไม่ใช้ไม่เล่นนะ โอเค อย่างน้อยมีทุกตัวรีเจนอะถือว่า ไอดีดูขลังแล้วอะ มาครับ เนี่ยโหเวล80แล้วเหรอได้จนเวล80แล้วมา กันที่โลที่3นะครับ โลที่3นี่ ผมให้เพื่อนเปิดดีกว่ามา นี่มันนั่งข้างผมนะทุกคน มาดูนะครับทุกคนว่าจะได้ป่ะ คืนนี้ผมก็มาพากอีกทีนึงนะทุกคน ถ้าบอกตรงๆเลยเอาง่ายๆนะ มาดูนะ คือผมแม่งเกลือแน่นอนนะ ต้องพึ่งดวงเพื่อนนะทุกคน โอเคมาเปิดนี่เพื่อนผมเปิดนะทุกคนดูโอ้โห โอ้โห โอ้โห ไม่ค่อยต่างแล้วมั้ง โอ้แฟรงกี้ว่ะทุกคน เดี๋ยวผมให้เพื่อนผม เปิดไปหมดพันเพชรไปเลยก็ได้กัน ไหนๆก็นิกะมาแล้ว ให้เพื่อนผมเปิดไปจนพันเพชรไปแล้วกันนะถ้านิกะไม่ออกก่อนนะทุกคน คือเอาตัวเดียวก็พอแล้วทุกคนตัวหน้าก็ ถ้ามาก็น่าจะสุ่มสักหน่อยนะทุกคน แต่ไม่น่าเอาสุด มาทุกคน อันนี้ผมให้เพื่อนเปิดไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนอันนี้ไม่ใช่ ดวงของผมนะนี่คือดวงของเพื่อนผมนะ เท่มากๆ ได้ตัวอะไรเบอร์เจสทุกคน เบอร์เจสว่ะ โอเคร่างนี้ ถือว่าดี มามีอีกไหมมีอีกไหม จะได้คุ้มๆหน่อย โอ้โหสายโล่ว่ะทุกคนเลย โอเคเซนโทมารุว่ะเอ้ยไม่ใช่ เซนโงคุนะทุกคน เซนโงคุ มาทุกคน ไปต่อไปต่อทุกคน นี่นะสไตล์ มา นี่ก็ให้เพื่อนผมเปิดนะนี่สูตรเพื่อนผมนะนี่ดู นี่นะทุกคนดูบูมอุ้ยทุกคน มันขึ้นตัว B วะทุกคน ไม่ใช่ตัว D อ่ะแบบบูมอะดูมอะไรเนี่ยแหละมันขึ้นบูมอะอุ้ยมีโอกาสได้นะเนี่ย คือดวงโคตรโหดเลยนะทุกคน โอเคมาตัวแรกมา เปิดมาเป็นโอเคไม่ใช่นะ มันก็จะได้ตัว legend เทพๆมาสักหน่อย ไม่ใช่นิกะเอ้ย มันต้องออกแล้ว ต้องการนิกะครับ อ่ะสายวิ่งมาเอาไม่ใช่ อุ้ย มาแล้วทุกคน นี่ครับผมนิกะโอ้โห มาเร็วครับมาเร็วมากนะอันนี้คือไม่ตัดต่อไม่หาช็อตนะ มันมาจริงๆนะทุกคนผมมีแค่1,100เพชรเท่านั้นเองนะทุกคน คือดูได้เลยนะว่าเป็นโลแรกนะทุกคน นี่ โอ้มีสายวิ่งมีนิกะโอ้โหไม่ใช่นิกะโอ้สเน็คแมนนะโอ้ สเน็คคามึนนะ มาครับสายโลครับโอเคยังมีอีกเหรอเนี่ย โอเคแฟรงกี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ไว้ช่างมันเถอะ โอเคถือว่าดีนะ ผมตอนนี้ ผมก็เหลือเพชรประมาณ870นะโอเคตอนแรกเรามีประมาณ 1,110 เพชรนะตอนนี้ก็เหลือ870นะทุกคนเราก็ใช้ประมาณ240เพชรเท่านั้นในการได้นิกะนะทุกคนแค่ตัวเดียวนะก็พอแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราขออนุญาตไปปั้นแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับว่าเราจะเล่นนิกะกันนะครับโอเค ส่วนใครที่เล่น Roblox แล้วอยากสนับสนุนผม สามารถซื้อเสื้อใน Roblox ได้เลยนะครับ ส่วนลิงก์ร้านหรือลิงก์กลุ่มจะอยู่ในคำอธิบายใต้คลิป หรือ description นะครับ